สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Tower of Fantasy นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบ PVP ในเกมนะครับ ในการที่เราจะเข้าเล่น PVP นะครับ ให้เรามาที่รูปดาบเหมือน สอง เล่มนี้นะครับ แล้วก็มาที่การท้าทายนะครับ แล้วก็มาที่ลีกแข่งยอดฝีมือนะครับสำหรับเงื่อนไขในการที่เราจะเล่นโหมด PVP ก็คือเราจะต้องมีตัวละครเลเวลสามสิบเอ็ด ก่อนนะครับ ก็คือเมื่อเราเข้าไปก็จะเป็นหน้าต่างนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของ ranking นะครับของเซิร์ฟเวอร์ ส่วนด้านขวาก็จะมีมุมขวาบนเป็นเรื่องของของรางวัลในยศที่เราถึงอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นวันที่สำหรับการตัดซีซั่นนะครับ ก็วิธีการที่เราจะเข้าเล่นนะครับ ก็คือให้เรามาที่การจับคู่นะครับ เราก็กดจับคู่ ก็จะเป็นการสุ่มเจอผู้เล่นด้วยกันนะครับสำหรับช่วงระยะเวลานะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยน่าจะเป็น ห้าโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะครับ ซึ่งจะมีระยะเวลาเล่นให้เราเข้าเล่นได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่สนามต่อสู้นะครับ สนามก็เป็นสนามกลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ พื้นที่ในการต่อสู้มันจะค่อยๆแคบลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจริงๆในการเล่นเขาก็จะค่อนข้างที่จะใช้ตัวที่จะจะมีเป็นสองตัวหลักๆที่จะใช้คล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คือตัวแรกก็คือเมอริลนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นเนเมซิสนะครับ ที่เขาเล่นกัน โอเค เมื่อกี้เขาจริงๆเขาพลาดนะฮะ จริงๆเขาต้อง run ต่อมากกว่านี้ ซึ่งมันก็จะมีตัวของเกาะ นี่นะฮะ เกาะของผู้เล่นนะครับ เวลาผู้เล่นเกาะแตกก็จะทำให้โดน damage แรงขึ้น แล้วก็จะเป็นช่วงที่ติด ซี ซี ก็คือติด stun นะครับ เป็นช่วงสำหรับการ burst damage เพราะฉะนั้น เราจะต้องเน้นดู skill ดีๆนะครับ แล้วก็ต้องดูจังหวะดีๆ เพราะว่าสามารถใช้ skill ขัดกันได้นะฮะ อันนี้คือเขากำลังจะเกราะแตกนะครับ เราจะได้เปรียบ พอเขาเกราะแตกแล้วก็จะโดน damage แรงนะฮะ โอเค น่าจะตายแล้วชีวิตแรก พอเวลาเราจะต้องชนะให้ได้สองนะครับ แล้วก็เวลามันก็จะลดลงเรื่อยๆ ซึ่งอย่างอันนี้คือเขาเล่นเป็นเมอริลแล้วก็ฮูมานะครับ มันก็จะเราจะต้องเล่นระยะ เพราะว่าตัวเราเป็นเรามีโคโค่กับเนเมซิสซึ่งเป็นสอง sup นะฮะ เขาจะได้เปรียบเรื่องของระยะใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามเล่นดึงระยะไว้จะได้เปรียบ ซึ่งในโหมดนี้ก็คือตัวละครจะถูกปลดดาวจนครบนะครับ แล้วก็ relic ที่เอาเข้ามาใช้ก็จะเป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งเท่าแล้วนะครับ ถ้าเวลาที่เราเล่นก็ให้เน้น สมมุติว่าถ้าเรามีนำก่อนตัวหนึ่งแล้วก็เราก็ควรจะ ทำ damage ให้ได้มากที่สุด ตอนชีวิตที่สองนะครับ เขาพยายามเข้ามาเล่นข้างใน แต่ว่าเขากำลังจะเกาะแตกนะเขาเราเราได้เราจะได้เปรียบอยู่นะฮะ โอเค เขาเกาะแตกอันนี้คือเราเข้าไป burst ได้เลย แต่ก็ต้องเล่นดีๆนะว่าจริงๆคือเราเป็นสอง sup เขาจะ ค่อนข้างเก่งกว่าเราเวลาระยะใกล้ แต่อันนี้ก็คือชนะก็คือประมาณนี้นะครับ ก็คือชนะสอง สองตาก็คือเราชนะ แล้วเราก็จะได้ตัวของดาว เหมือนเกม MOBA ครับ อัพดาวไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเลื่อนขั้นจาก ตัวเลข สูงมาต่ำนะครับ จากสี่มาสามมาสองมาหนึ่งแล้วเราก็ rank up เปลี่ยนคลาสนะครับ เอ่อไม่ใช่เปลี่ยน class rank up เปลี่ยน ยศนะครับ ส่วนคะแนนความพยายามก็จะมีเงื่อนไขในการที่เราจะได้แต้มเพิ่มนะครับ ซึ่งเราจะ สะสมแต้มตัวนี้ เวลาที่เราแพ้เนี่ยเขาจะระบบจะหักแต้มเราเพื่อเป็นการป้องกันการลดดาวนะครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่แนะนำให้ใช้ลงในโหมด PVP นะครับ จากที่ผมลงมา ถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะมีตัวของ Nemesis นะครับ มี Merrill มี Huma มี Coco มี Crow นะครับ แล้วก็จะมี Zero นะครับ ซึ่ง มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดเซตประมาณไหนไปขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดเล่นประมาณไหนด้วยนะครับ บางตี้ก็อาจจะเป็น Nemesis Coco แล้วก็เป็น Zero นะครับ ก็คือเป็น sup ล้วนเลย เขาก็จะเน้นระยะ แล้วก็ไม่เน้นให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามานะครับ เน้น heal สู้ หรือบางตี้อาจจะเป็นเมอริล Nemesis แล้วก็โคโค่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเน้น ซี ซี แล้วก็พังเกาะแล้วค่อย burst damage นะครับ ส่วนบางตี้เขาก็อาจจะเป็นเนเมซิสเมอริลแล้วก็ฮูมานะครับ อันนี้จะเน้นทำลายเกาะแล้วก็ ซี ซี stun นะครับ แล้วก็จะมีตี้ที่เล่นเนเมซิสโครแล้วก็เมอริลด้วย อันนี้ก็จะเป็นจะใช้เนเมซิสในการ slow นะครับ แล้วก็ใช้ตัวของเมอริลทำลายเกาะ พอเกาะแตกแล้วจะใช้โครในการ burst damage นะครับ หรือบางตี้เขาอาจจะเล่นเป็นเนเมซิสโคร แล้วก็โคโค่ลิตเติ้ลนะครับเป็นสามเซตนี้ ซึ่งเขาก็จะเน้น ซี ซี นะครับ พอติดสถานะเมื่อไหร่ก็ให้ใช้โครเข้าไป burst damage นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วมันจะต้องเข้าไปลองเล่นเองนะครับ เพราะว่า เราจะได้ลองดูได้ว่าเราถนัดเล่นประมาณไหน แล้วก็มีผู้เล่นที่เขาเล่นประมาณไหน เพราะอย่างที่ผมเล่นมาเจอก็อย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเล่นเป็น เมอริลฮูมาแล้วก็เนเมซิสนะครับ ส่วนคนที่อยู่ที่สองเนี่ยเขาจะเล่นเป็น เซตนี้เลยครับเขาจะเล่นเป็นเซต heal เลยนะครับ ก็คือ เล่นซีโร่เล่นเนเมซิสแล้วก็เล่นโคโค่นะครับ ส่วนคนที่สี่เนี่ยเขา จะเล่น เนเมซิสเล่นโคโค่แล้วก็เมอริลนะครับ อย่างคนที่หกเนี่ยเขาก็จะไปเล่นเป็นเนเมซิสนะครับ เมอริลแล้วก็เป็นโคโค่นะครับ ส่วนใหญ่ผู้เล่นจะเล่นเจอกันเราเราจะเจอกันแบบ เวียนเวียนอยู่นะครับ ถ้าเราอยู่ rank บนๆนะฮะ สำหรับ relic ที่คนนิยมใช้ในโหมด PVP นะครับ ก็จะมีตัวของ ป้อมขีปนาวุธ และก็โคเว่นนะครับ ในส่วนตัวของโคเว่นเนี่ย ถ้าเราใช้ใน สถานการณ์ที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือช่วงเวลาที่ฝั่งตรงข้ามโจมตีมาพอดีแล้วเรากดใช้เนี่ย จะทำให้ฝั่งตรงข้ามติด stun นะครับ ซึ่งต้องดูจังหวะที่เหมาะมากๆนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ดีมากสำหรับการหยุด combo ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะมีบาง คนเขาใช้ jetpack กับแขนกลก็มีนะครับ ซึ่งส่วนตัวของ jetpack เนี่ยจะสามารถหลบ skill ที่อยู่ในพื้นได้ อย่างเช่นเวลาเมอริลใช้ skill ที่เป็นคลื่นนะครับ แล้วก็ บางคนก็ใช้แขนกลในการดึงนะครับ เวลาที่เราใช้แขนกลโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะทำให้ฝั่งตรงข้าม โดนดึงเข้ามานะครับ แล้วก็จะติดสถานะเกือบล้มนะฮะ ก็คือจะโดนขัด จังหวะในการโจมตี แล้วก็มีบางคนใช้ตัวของวายุแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าฝั่งตรงข้าม เกราะแตกอยู่แล้วเราใช้เนี่ย มันจะพัดฝั่งตรงข้ามให้ลอยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนทิศทางในการเดินของฝั่งตรงข้าม ซึ่งป่วนได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็บางคนอาจจะใช้โดรนนะครับ ซึ่งจะมีสถานะกัน ซี ซี ห้า วินาทีครับ อันนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็อาจจะมีคนเล่น ตัวของ ไอตัวคลื่นล็อกนะครับ อันนี้ก็จะ ขังฝั่งตรงข้ามไว้ด้านในนะครับ รวมถึง บางคนเขาก็ใช้ตัวของเหมือนสุญญากาศดูดนะครับ ไอตัวนี้ก็มีคนใช้เหมือนกัน แต่หลักๆที่เจอก็จะมีนี่แหละครับ ป้อมขีปนาวุธกับโคเว่นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้สองตัวนี้ เวลาที่เราเจอป้อมขีปนาวุธนะครับ ก็ให้เราวิ่ง วิ่งออกมาจากระยะยิงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว relic ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมาเลือก relic ให้เหมาะกับตัวละครของเราก็ได้ เพราะว่า relic ที่เรานำเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นระดับสูงสุด ก็คือจะปลดสถานะถึงห้าดาวหมดเลยนะครับ ก็ให้ลองมาปรับใช้ดูก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอบคุณครับ